ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ຍ່າງເຂົ້າມາທາງດ້ານໃນຂອງມະຫາວິທະຍາໄລສຸຂະພາບວິທະຍາເຂດດົງໂພສີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. Sinofarm Astrazeneca ແລ້ວກໍ Pfizer ທາງດ້ານໃນຈະເປັນຫ້ອງເນາະ ຈະລຽນຄິວກັນຂ້າງແນ່.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ToomTam on tour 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 tour.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ ToomTam on tour. ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຢືນຢູ່ຕໍ່ໜ້າມະຫາວິທະຍາໄລວິທະຍາສາດສຸຂະພາບວິທະຍາເຂດດົງໂພສີເນາະ ເພື່ອຈະມາອັບເດດເບິ່ງການສັກວັກຊີນ Pfizer ແລ້ວກະ Sinopharm ເພື່ອປ້ອງກັນພະຍາດໂຄວິດ-19 ເນາະ. ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າມາຕອນນີ້ແມ່ນໂມງກໍຄືເພິ່ນຄືຊິເລີກແລ້ວລະ ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກມາແອອັດເນາະ ເພື່ອປ້ອງກັນຕົວເອງແດ່ ບໍ່ຢາກມາໃນຕອນຄົນເຂົາເຈົ້າມາສັກຫຼາຍໆ ໃນຕອນເຊົ້າກັບຕອນສວຍເນາະ ຄົນຈະມາສັກຢາຫຼາຍ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຢາກມາ ແລ້ວກໍເພື່ອປ້ອງກັນຕົວເອງແດ່ ກໍເລີຍມາຊ່ວງທີ່ເພິ່ນໃກ້ຈະເລີກແລ້ວລະ. ດຽວຂ້າພະເຈົ້າຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມຍ່າງເຂົ້າໄປທາງດ້ານໃນ ເພື່ອເບິ່ງວ່າເພິ່ນຍັງມີການໃຫ້ການສັກຢາ Pfizer ຫຼືວ່າ Sinopharm ຢູ່ຫຼືບໍ່ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕົວນີ້ຈະເປັນຖະໜົນທີ່ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຫາແຕ່ແລ້ວ ທາງນັ້ນຈະໄປອອກໄປເມືອງນ້ອຍຊຽງດາ ແລະທາງດ້ານນີ້ນີ້ຈະອອກໄປຂົວມິດຕະພາບລາວໄທ. ເຫັນວ່າມີຫຼາຍຄົນເພິ່ນກໍໄດ້ມາສັກຢາ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນີ້ລົດບາງຕາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນກໍໄດ້ສັກແລ້ວກໍກັບບ້ານແລ້ວ. ຕອນເຊົ້າ ຕອນເຊົ້າໆ ປະມານ 8-9 ໂມງຈະເຫັນລົດຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນທີ່ເຂົາເຈົ້າມາສັກຢາຢ່າງຢາຍຢູ່ຕາມຫົນທາງ ແລ້ວກໍທາງດ້ານໃນເປັນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍ. ດຽວເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງດ້ານໃນເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມວ່າເປັນແນວໃດ. ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ຍ່າງເຂົ້າມາທາງດ້ານໃນຂອງມະຫາວິທະຍາໄລສຸຂະພາບວິທະຍາເຂດດົງໂພສີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຫັນໄດ້ວ່າລົດແມ່ນບາງຕາແລ້ວ ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນເພິ່ນກໍໄດ້ຮັບການສັກວັກຊີນ ແລ້ວກໍຈະເປັນໂມງເລີກເພິ່ນແລ້ວ.
ຍ້ອນວ່າບໍ່ຢາກມາແອອັດໃນຊ່ວງຕອນເຊົ້າ ເພື່ອປ້ອງກັນຕົວເອງແນ່ก็เลย มาถ่าย สถานที่ที่เพิ่น ให้การซักวัคซีน ให้กับพ่อแม่ประชาชน โดยเฉพาะมันจะเป็นวัคซีนที่ Pfizer สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มี พยาธิประจำตัว และก็ Sinopharm ล็อตใหม่เนาะท่านผู้ชม ซึ่งเอกสารที่ นำใช้ ในการรับซักวัคซีน ก็คือจะเป็นบัตรประจำตัวหรือสำมะโนครัว ตัวนี้จะเป็นทางด้านใน ที่เพิ่นได้ ให้การ ซักวัคซีน ก็ยังมี พ่อแม่ประชาชนจำนวนหนึ่งที่ยังบ่ทันได้ รับการซักวัคซีนเนาะเพิ่นก็ยังรอท่าอยู่ สำหรับ แอดมินเอง แม่นได้รับ การซักวัคซีน Sinopharm 2เข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือน3เดือน4พู้นแหละท่านผู้ชม นี่จะเป็นภาพบรรยากาศที่พ่อแม่ประชาชนเพิ่นกำลังนั่งรอท่าเพื่อ รับการซักวัคซีน ตึก 4ชั้นนี้จะเป็น ตึกอาคาร การเรียนการสอนของ มหาวิทยาลัยสุขภาพ วิทยาเขตดงโพสีนะท่านผู้ชมที่เพิ่นได้เฮ็ดเพิ่มเติมออกมาจาก ตัววิทยาลัย วิทยาศาสตร์สุขภาพอยู่ แถว ขี่รถเมล์หั่นเนาะ ก็ถือว่ามีความ กว้างใหญ่หลายท่านผู้ชมว่าเรื่องสถานที่ มีความเหมาะสม มีแต่ข้าพเจ้าจะถ่ายทางด้านนอกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เนาะเราจะบ่เข้าไปทางด้านใน เพื่อเป็นการ กีดขวาง ในการเฮ็ดเวียกของเพิ่นเราก็จะบ่ไปรบกวนเพิ่นมีแต่จะถ่าย ภาพบรรยากาศทางด้านนอกให้เบิ่งว่า มีคือแนวไหนแน่ ก็ถือว่า หลายคนกำลังรอท่า อยู่ในตอนนี้เพื่อ รับการซักวัคซีนเนาะท่านผู้ชม ก็จะมีรถของหน่วยกู้ภัย ทางด้านในเพิ่น มีความเตรียมพร้อมในการ บริการให้กับพ่อแม่ประชาชน จะมีทั้ง Sinopharm AstraZeneca แล้วก็ Pfizer สำหรับผู้ใดที่บ่ได้ รับการซักวัคซีนก็ให้รีบด่วนเพื่อมารับซัก วัคซีนให้ครบ2โดสเนาะ ກໍຍັງມີພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຈຳນວນໜຶ່ງເພິ່ນຍັງລໍຖ້າໃນການຮັບການສັກວັກຊີນ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງທາງດ້ານຫຼັງທ່ານຜູ້ຊົມວ່າ ວິທະຍາເຂດແห่งนี้มีความกว้างใหญ่ส่ำใด และอีกบ่โดนเนาะ เพิ่นอาจจะเปิด เป็นศูนย์การเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่อง การแพทย์ อยู่ในสปป.ลาวเฮานี่ ตอนนี้เพิ่นหากำลัง เฮ็ดใหม่ แล้วก็เปิดนำใช้ตึกใน ว่างบ่โดนนี้ท่านผู้ชม ประมาณต้นปีนี้แหละ ก็ยังมีวัยหนุ่มเนาะ ที่เขาเจ้ามารับการซักวัคซีนโดยเฉพาะเป็น Sinopharm ถ้าเป็น Pfizer แล้วมันจะเฉพาะผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีพยาธิประจำตัว อันนี้จะเป็นทางด้านข้าง ต่อไปจะเป็นทางด้านหลังนะท่านผู้ชม ทางด้านหลังจะเป็นลานจอดรถ เป็นโรงอาหาร ถือว่าวิทยาเขต มีความกว้างขวางหลายท่านผู้ชม สามารถรองรับ รถ ได้หลายคัน ตัวนี้จะเป็น ทางด้าน หลังเนาะ เป็นบ่อนที่เพิ่นซักยาท่านผู้ชม ทางด้านหน้าเป็นบ่อนลงทะเบียนซื่อๆ เดี๋ยวเราอ้อมไปเบิ่งทางด้านหลัง จะเป็นตึกที่เพิ่นให้การซักยา ให้กับพ่อแม่ประชาชน ขั้นตอนการรับการซักวัคซีนก็ง่ายๆ เพียงแต่เราเขียน ข้อมูลส่วนตัวของเราใส่ใบลงทะเบียนก่อนเนาะ แล้วเพิ่นจะเอาบัตรเขียวให้เรา หลังจากนั้นก็ได้รับการซักวัคซีน แล้วเพิ่นก็จะเขียนข้อมูลรายละเอียดในการรับซักวัคซีนเรียบร้อย แล้วก็นัดวันที่ในการรับซักวัคซีนครั้งต่อไป อันนี้จะเป็นบ่อนที่เพิ่นให้การซักวัคซีนเนาะท่านผู้ชม เขาก็จะบ่เข้าไปทางด้านในเพื่อ ป้องกันตัวเอง แล้วก็ป้องกันผู้อื่น ทางด้านในจะเป็นห้องเนาะ จะเรียนคิวกันข้างใน หลังจากซักแล้วก็สามารถเมือได้ ถือว่าเบาบางแล้วในตอนนี้ มันคลายแรงเลยเด้ท่านผู้ชม ถ้าเป็นตอนเช้าหรือตอนสวยเนี่ยโอ้คนเต็มเลย ข้าพเจ้าก็เลยเลือกมาในช่วงที่คน บ่หลาย มาช่วงคนน้อยนี่แหละ หลังจากซักแล้วก็จะออกมาทางด้านนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ออกเมื่อได้เลย เพิ่นจะกวดกาเอกสารก่อน ถ้าว่าเข็มที่2เพิ่นจะมีการจ้ำกาให้ จ้ำกาแดงให้ ยั่งยืนว่า ผ่านการซักครบ2เข็มแล้วเด้อประมาณนี้ นี่ ออกมากันเพิ่นก็จับแขนมาเลยนะเพราะว่า หาจะได้ซักไว้บางนึงมาซั่น อันนี้ภาพบรรยากาศ ถือว่าเพิ่นใกล้จะปิดแล้วเห็นท่านผู้ชมเห็นเพิ่นปิดประตูแล้ว ก็ ถือว่ามีเพียง ส่ำนี้เนาะท่านผู้ชม ที่ข้าพเจ้าได้มาอัปเดต การ รับการซักวัคซีน Sinofarm Astrazeneca Pfizer อยู่ที่ มหาวิทยาลัย สุขภาพวิทยาเขต ดงโพสี เมืองไซเสถานครหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง ToomTam on tour เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ToomTam on tour ได้ไปซอกหาข้อมูลดีๆ และเมื่ออัปเดตเนาะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี